Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราเช่นเคยผมกับรายการ
สวัสดีครับ
Rakball Live ผมประจำวันอาทิตย์ที่ 16 มิถุนายนนะครับผมนะวันนี้ก็เป็นวันที่ทุกคนจะร่ำรวยกันนะบางคนก็อาจจะดีใจเศร้าใจกันบ้างก็ช่วงเวลาบ่าย
ครับ
3 โมงขึ้นไปถึง 4 โมงทุกคนก็จะลุ้นยิ่งกว่าผลฟุตบอลอีก
ลุ้น ยิ่ง ลุ้นกระสับกระส่าย
นะยิ่งเป็นวันเสาร์อาทิตย์ด้วยแล้วนะ
ครับ
ก็ว่ากันไป
พอจะรวยก็วันนี้แหละ
นะก็ขอให้ถูกกันนะเฮงๆกันไปนะครับผมแต่ยังไงก็อย่าพึ่งซะมากนะทำมาหากินกันดีกว่า
นะ ครับผม ครับผม ครับแน่นอนสุด
นะ ดีกว่าที่สุดแล้ว
<laughs> ครับผม
นะอ่ะมาอยู่กับผมป๊อกกี้ครับผม
อ่ะ อบเชยครับ
ครับนะแล้วก็มีผลฟุตบอลและข่าวสารวันนี้เยอะแยะมากมายเลย
มาอัปเดตกัน
และเริ่มที่ผลฟุตบอลคอนเฟเดเรชันดีกว่าครับวันนี้เปิดฉากแล้วนะครับผมก็
ครับผม
มีเตะด้วยกันครับ1คู่นะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างบราซิลพบกับญี่ปุ่นนั่นเองนะ
ครับ เจ้าภาพครับ
ใช่ครับคนนี้ถือว่าแน่นขนาดเหมือนกันนะครับผมก็เป็นเจ้าภาพครับบราซิลนะครับผมนะที่เล่นได้ดีมากนะเห็นว่าเป็นการเค้นฟอร์มของฟุตบอลโลกด้วยนะ
อืม ครับ
ก็สามารถเอาชนะญี่ปุ่นไปได้ถึง3-0 ด้วยกันนะครับ
อืม ฟันซามูไร
ใช่ครับก็ได้3ตัวจากเนย์มาร์นะครับผมแล้วก็เปาลินโญ่นะครับผมเราปิดท้ายด้วยโจนะก็เก็บ3แต้มแรกไปนะสำหรับบราซิลนะ
อืม ครับ ครับ อืม
แล้วก็มาที่ผลฟุตบอล U21 ปีครับรอบรองชนะเลิศบ้างนะครับผมนะชิงแชมป์ยุโรปนะ
ครับ ชิงแชมป์ยุโรป อืม
ก็มีเตะด้วยกัน2คู่ครับคู่แรกครับสเปนพบนอร์เวย์นะครับผมก็ไม่มีการพลิกโผใดๆทั้งสิ้นนะก็สเปนครับเอาชนะนอร์เวย์ไปถึง3-0นะผมก็เข้ารอบชิงชนะเลิศไปที่สำเร็จนะครับ
ครับ สกอร์เดียวที่ชนะฮอลแลนด์มา
ใช่นะครับผมนะอิสโก้ก็ยิงอีกแล้วนะ
อืม ครับ
นี่ฟอร์มดีจริงๆนะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นการเจอกันระหว่างอิตาลีและฮอลแลนด์นะคู่นี้สูสีมากนะ
อ่า ครับ ครับ ครับผม
สุดยอดจริงๆนะครับผมแต่ก็เป็น
และผลก็เป็น
ทางด้านของอิตาลีครับที่เฉือนเอาชนะฮอลแลนด์ไปได้ 1-0 ใช่ครับจากทางด้านของฟาบิโอบอรินีนั่นเองนะแน่
ประตูชัยจาก แข้งของหงแดงลิเวอร์พูล
ใช่เน
อดีตเด็กสิงห์บลูด้วย
หายแล้วนะกลับมายิงเลยนะครับผมนะก็เข้าชิงกับด้านของสเปนนะครับผมนะในยู
ครับ อ่ะ ในนัดชิงชนะเลิศยู
โร
โร ชุดU21ด้วย
นะ
แชมป์ยุโรปนะครับ
ใช่นะก็ต้องรุ้นกันนะครับในรอบชิงน่าจะชิงวันพุธนี้นะครับผมนะครับ
ครับ นะ
อ่ะแล้วก็มาที่ผลฟุตบอลอื่นบ้างครับผมก็เป็น
ทีมไทย
กระชับมิตรนะครับผมวันนี้นะครับผมก็ทีมชาติจีนครับพบกับทีมชาติไทยนะครับเมื่อวานไม่มีการถ่ายทอดแต่ก็โอ้โหสุดยอดมากได้ดูดีแล้ว
ครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับไทยแพ้ครับ
ไทยแพ้ที่ไหนครับขนาดบุกไปถึงจีนเลยครับ
ครับ
เป็นการคุมทีมนัดแรกของซิโก้นะผมก็สามารถเอาชนะจีนไปได้ถึง5-1 โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ครับ ครับ คื อตีใหญ่เขาไม่มีกองหลังครับ
<laughs> ไม่รู้กันครับวันนี้เล่นผิดฟอร์มจริงครับทีมชาติจีนแต่ทีมชาติไทยเล่นฟอร์มดีมากนะไงก็ต้องรอดูต่อไปครับระหว่างพี่โก้คุมทัพเนี่ยแล้วส่วนใหญ่เป็นเด็กชุดซีเกมด้วยนะส่วนใหญ่ที่ได้ลง
มี นี่สำนักข่าวบางสำนักเขาตีพาดหัวอย่างนี้เลยนะ สางศึกตกมันตีใหญ่ไส้แตก
บางที่ของเราไงอะไรนะฟัดหลินปิงตาย
ลิ้นปิงไส้แตก
นะ
ลิ้นปิงไส้แตกอะไรเงี้ย
นะก็ถือว่าเป็นข่าวชื่นมื่นนะของทีมไทยก็ฟอร์มดีอย่างนี้ตลอดไปนะครับสำหรับขุนพลของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็มีกระชับมิตรอีกคู่หนึ่งนะครับผมก็เป็นหน้าของโกแลนเปอร์โกเตมาลา
ว่ากันไป ครับผม ครับผม <laughs>
นะครับผมนะแพ้นะของอาร์เจนตินาไป0-4ด้วยกันนะ แล้วก็มาที่ข่าวสารของเราบ้างวันนี้ครับคุณพี่อบเชยมีข่าวอะไรบ้างเอ่ย
ครับผม มาเริ่มที่ข่าวของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนแล้วกันนะครับก็เป็นข่าวของ ข่าวดีของเจ้าตัวคนนี้เลยครับเดนิสันนะครับที่รอดพ้นจากทินเอมิเรต
ครับ
สเตเดียมซะที
นะพูดซะแบบว่าเหมือนอยู่ในนรกเลยนะก็ปล่อยยืมไปอยู่นานนะ
<laughs> ก็ปล่อยไปยืมสองช่วงฤดูกาลแล้วสองช่วงฤดูกาลก็ปล่อยให้ไปซาเปาโลนะครับสโมสรใน
ครับผม
ของซัมบ้า
บราซิลครับผม
บราซิลนะครับให้ยืมตัวไปล่าสุดนะครับซาเปาโลก็จัดการเซ็นเดนิสันซบถาวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
นะ
ก็นับตั้งแต่ที่เจ้าตัวย้ายมาค้าแข่งกับ ปืนใหญ่เมื่อปี 2006 ก็ลงสนามให้กับต้นสังกัดใหม่ไป 108 นัดแต่ก็ไม่สามารถเบียดแย่งตัวจริงได้
ใช่
ก็ไม่แข่งไป25 ปีตอนนี้ก็กลับไปสู่บ้านเกิดเรียบร้อย
ใช่เล่นที่ซัปโปโรดีกว่า
ครับผม
นะแต่อนาคตก็อาจจะย้ายกลับมาทีมใหญ่ๆก็ได้นะเพราะอายุอานามมันยังถือว่ายังน้อยอยู่นะ
ครับผม
ทีเดียวเองไปเพศเอง25อีก 2-3 ปีสามารถกลับมาได้นะฟอร์มดี
<laughs>
นะครับ
ครับ มาอีกข่าวนึงข้ามไปที่เยอรมันเลยครับก็เป็นข่าวของมาริโอเกเซ่นะครับ playmaker ป้ายแดงของทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิก
ครับ
แล้วก็ล่าสุดนะครับเจ้าตัว ส่งทนายขึ้นศาลนะครับไปฟ้องดำเนินคดีเอาผิดกับกลุ่ม แรปวงแรปนะครับ ที่ร้องเพลงเหมือนกับ ด่าเสียหายหายก็คือเนื่องจากเจ้าตัวย้ายไปซบคู่ปรับนั่นเองก็คือเป็นชายบอก
อ๋อ ไปเยิร์น
ตอนแรกเจ้าตัวค้าแข่งอยู่กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
อ่า
ก็ตกลงทำสัญญากันเองกันเรียบร้อยก็ทำให้แฟนบอลไม่พอใจแล้วก็วงแรปที่แต่งเพลงนี้ขึ้นมาก็เป็นสาวกของเสือเหลืองดอร์ทมุนด์ด้วย
ดอร์ทมุนด์
ก็ทำให้เจ้าตัวถึงกับเป๊ะนะครับไม่ได้ยินเสียงเพลงนี้ <laughs> เพราะเนื้อเพลงก็รู้ๆกันอยู่ครับทั้งด่าสาปแช่งว่าบางบอกว่าหน้าเงินอะไรประมาณนี้ครับใหญ่ๆก็คือ
เป็นธรรมดา
เจ้าตัวก็ส่งทนายไปดำเนินการฟ้องร้องเอาผิด
ไม่
เพราะว่า เจ้าตัวก็สุดอดทนเพราะว่ามันจะล้ำเส้นเกินไปอะไรเงี้ย
นะต้องรอดูไปนะครับว่า
ครับผม
มีการฟ้องผิดอะไรยังไงบ้างนะแต่เจ้าตัวก็ย้ายไปอยู่กับไบเยิร์นเรียบร้อยแล้วล่ะ
ครับผม ใช่ครับผม
นะเดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะเร็วๆนี้นะครับ
ไม่ข่าวครับเป็นข่าวของลีโอเมสซี่นะครับ ล่าสุดนะครับนัดที่เจ้าตัวลงสนามพบกับ ทีมกัวเตมาลาโดยเอาชนะไป4-0นะครับ
เมื่อคืนนี้เอง
ใช่แล้วเจ้าตัวก็ยิงไปได้3ประตูเมสซี่นะครับแล้วก็ล่าสุดทำให้ เขามีสถิติการยิงประตูมากกว่ามาราโดน่าเรียบร้อยแล้ว
อืมนะก็เป็นรองดาวซันโวนะตลอดกาลของ
โดย ครับผม ทีมชาติ
อาร์เจนตินา อืม
ก็ชุดทีมชาตินะครับแล้วก็ โดยที่ มาราโดน่าทำสถิติยิงให้กับทีมชาติอยู่ที่34ประตูจาก81นัด
อืม
แต่เมื่อคืนเมสซี่ยิงไป3ประตูทำให้แซงไปอยู่ที่35ประตู
อืม
ก็ทำให้แซงนะครับตอนนี้เป็นรองแค่เพียงกาเบรียลบาติสตูต้านะครับ
อ๋อบาติสตูต้า
ใช่
บาติสตูต้าเท่านั้นเองนะ
ที่ยิงให้ทีมชาติอาร์เจนตินาไป56ประตูจาก 78นัด
อืม
แต่อนาคตของเมสซี่ยาว
มีสิทธิ์ทำลาย
คงไปขึ้นเป็นสถิติเลย
สถิติใหม่
สถิติใหม่ของ
ทุกอย่างตอนนี้ทุกอย่างขึ้นที่เมสซี่หมดแล้ว
ทุกอย่าง ครับผมก็อายุอานามก็ 26 เอง
นะเหลือตอนนี้ก็เมื่อวานนี้ ยิงแฮตทริกได้ก็ถือว่าเรียกฟอร์มกลับมาแล้วนะสำหรับเมสซี่นะหลังจากที่
ครับผม แต่ก็มีข่าว
บาดเจ็บไปนาน
ใช่แต่ก็มีข่าวทีมแพทย์เขากังวลเป็นห่วงเหมือนกันบอกว่าเมส่ซี่เล่นปีนึงเกิน100นัดไปแล้ว
ใช ก็กลัว
กลัวว่าจะล้า
ว่าจะไม่ไหวใช่กลัวจะแบบอาจจะ
น่าจะพักบ้าง
แขวนสตั๊ดก่อนวัยควรก็ได้นะเพราะว่าถ้าแก่ตัวแล้ว
หักโหมเกินไป
จะมีผล
แต่อายุอานามประมาณนี้มันคือหักโหมเกินไปมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่ามันจะส่งผลกระทบในช่วงอายุเยอะขึ้น
ใช่ ช่วงบั้นปลาย
ใช่ครับ
นะครับ
ก็เขาก็เป็นห่วงแบบให้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวบ้างไหนๆก็มีลูกออกมาแล้ว
นะยังไงก็ต้องรอดูนะว่าเมสซี่เขา
อ่ะ
เด็กกำลังเฮิร์ตกำลังฮึดกำลังฮึด
กำลัง ฮึกอ่ะ
อืม
กำลังมันกับเกมกีฬาอยู่อ่ะ
นะ
อีกข่าวนึงครับปิดท้ายข่าวผมก็เป็นข่าวของทีมชาติไนจีเรียนะครับที่ชุดที่จะไปทำศึก Confederation Cup นะครับ 2013 ที่ประเทศบราซิล
อืม ครับผม
ก็เริ่มมีปัญหาครับเมื่อ ขุนพลของไนจีเรียจะขู่ถอนตัว
อืมทำไมครับ
เนื่องจากไม่พอใจของสมาคมไนจีเรียที่หักเงินโบนัสของเขาเอาไปคนละครึ่ง
อืม
โดยข้อตกลงของสมาคมก็คือในเกมศึกฟุตบอลโลก 2004 รอบคัดเลือกโซนอเมริกานะครับเมื่อวันพุธที่ 12 มิถุนายนที่มา ที่ออกไปเสมอกับ ตาฮิตินะครับไม่ใช่ครับ อันนี้ตาฮิติคือเป็นทีมที่เขาจะเจอใน Confederation Cup นะครับ
อ่า
ก็เจ้าตัวเอาไปเสมอกับ
นามิเบียมา
นามิเบียมา
อืม
แล้วทำให้ เงินอัดฉีดที่ทางสมาคมของไนจีเรียอัดฉีดไว้ก็คือถ้าเสมอก็รับไปคน 5,000 ยูโรนะครับ
อืม
แต่ถ้าว่าโดนหักโบนัสไปครึ่งนึงก็เหลืออยู่ 2,500 ยูโร
อืม
ก็ทำให้นักเตะและรวมถึงสตาฟโค้ชทีมงานไม่พอใจ
อืม
ก็เลยขู่ว่าจะไม่ไปร่วมศึกแมตช์นี้แล้วก็
อืม
โดยพรุ่งนี้เขาจะเริ่มเตะเป็นนัดแรกด้วย
นัดแรกด้วยนะก็ต้องรอ
พบกับตาฮิตินะครับแต่ถ้า
อ่า
ผลการเจรจาสรุปออกมาไม่เป็นที่พอใจเย็นนี้หรือว่าวันนี้วันอาทิตย์นะครับเขาจะไม่เดินทางเลยเพราะตอนนี้เขายังไม่ถึงประเทศบราซิลเลยนะยังอยู่ที่ประเทศไนจีเรียอยู่เลย
เหรอ โอ้นะงั้นก็ต้องรอดูน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วง ว่าเขาจะตกลงกันได้ไหมเพราะว่านักเตะกับสตาฟโค้ชไม่พอใจเรื่องที่หักโบนัส
อืม อืมอย่างนี้ถ้าเกิดถ้าเตะได้ก็ไม่มี
เพราะอาชีพไปแล้วไง 5,000 ยูโรทำไมคุณไม่จ่ายเต็มอะไรเงี้ย
อืมแต่ถ้าเตะได้นี่ก็ไม่มีกำลังใจแล้ว
ครับผม
นะตอนนี้งั้นก็ต้องติดตามดู
หมดแล้วครับข่าวผมครับ
นะหนึ่งในนั้นก็มีมิเกลของเราอยู่ด้วยแล้วก็ทางด้านของไอโมเสส
โมเสสอีกต่างหาก
นะอ่ะมาที่ข่าวของผมบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวไม่สู้ดีนักเท่าไหร่นะครับผมก็เมื่อล่าสุดครับจอมยิงจอมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ครับ <laughs>
นะจอมที่ว่าข่าวปัญหาเยอะนะแต่ก็ฝีมือดีนะเจ้าปัญหาของทีมครับนั่นคือลุยส์
อ่า เจ้าปัญหา ครับ
ซัวเรสนั่นเองนะครับผมก็ออกมาเปิดเผยแล้วนะครับว่าพยายามอย่ารั้งเขาไว้เลยนะในการที่ถ้าเขาจะต้องการย้ายออกจากทีมแอนฟิลด์จริงๆนะครับผมก็ซัวเรสได้ผมก็ให้สัมภาษณ์มานะครับว่าเขาอ่ะยังมีสัญญาอยู่กับสโมสรจริงนะครับผมแต่ก็บอกว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะผมเขาอยากจะย้ายทีมขึ้นมาจริงครับก็ขอให้สโมสรนั้นรับฟังข้อเสนอของเขาด้วยนะ
อ่า ครับ อ่า ก็รับฟังข้อเสนอจากทีมอื่นด้วย
เหมือนกับนัก มันนักเตะ
ใจกว้างหน่อยอะไรประมาณเนี้ย
นะประมาณนั้นนะครับผมเขาก็บอกว่า เรื่องไม่น่าแปลกหรอกถ้าเขาจะย้ายไปอยู่กับเรอัลมาดริดหรือบาร์ซ่าหรืออะไรในอนาคตข้างหน้านะถ้าเขาสนใจ
อ่า
นะยังไงก็พูดซักขนาดนี้ก็ไปอยู่แล้วล่ะ
ครับ <laughs> นะปล่อยปล่อยเขาไปเถอะ
จะทีมไหนเท่านั้นเองนะก็ต้องรอดูนะครับผมสำหรับทางด้านของลุยส์
อืม
ซัวเรสแต่เรอัลมาดริดหน้าทางที่จะเป็นเต็งหนึ่ง
ครับ ยื้อ ยื้อไว้ก็ไม่มีกระเจียวใจจะเล่นแล้ว
นะไหนไหนมีข่าวไม่ดีได้เอาข่าวดีบ้างของลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับผมก็สื่อต่างประเทศครับ
ครับ
BBC Sport นะครับผมก็ออกมาเปิดเผยครับว่าทางของลิเวอร์พูลครับเตรียมที่จะได้ผู้รักษาประตูคนใหม่แล้วนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเลยนะครับผมก็คือทางด้านของซิมงมิโยเล่นะครับผมก็เป็นมือกลางของซันเดอร์แลนด์นั่นเองนะฝีมือนี่ถือว่าสุดยอดเหมือนกันครับรายนี้นะครับผมก็ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็เตรียมที่จะเซ็นนายทวารวัย
ครับ
24 ปีนี้เข้ามาร่วมทัพแล้วครับโดยที่ค่าตัวนั้นอยู่ที่ประมาณ
ครับ
10 ล้านปอนด์ด้วยกันนะก็ถือว่าอาจจะมาแทนเลน่านะที่หลังๆฝีมือก็เริ่มตกไปหน่อย
อืม ครับ
นะแล้วก็มือสองมาช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันนะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลนะผมยังไงก็ต้องติดตามดูนะครับผมว่ารอชูเสื้อนะ
อืม
กับข่าวนี้อีกข่าวหนึ่งนะครับ มาที่ข่าวหนึ่งครับก็คือทางของแมนเชสเตอร์ซิตี้บ้างนะครับผมหลังจากที่แต่งตั้งทั้งของ เปเยกินี่นะเป็นกุนซือเรียบร้อยแล้วนะครับผมภารกิจแรกครับหลังจากที่ซิลนักเตะมาแล้ว2รายครับนะแล้วก็ล่าสุดผมก็มีข่าวครับว่าเตรียมที่จะปล่อย3นักเตะนะออกจากทีมครับส่วนใหญ่เป็นแข้งจาก
เดเยกินี่ ครับ ครับ อ่า ไปเบส
อังกฤษทั้งนั้นเลยนะครับผมก็เป็นทางด้านของจิโอเรดคอตนั่นเองนะครับผม
มีใครบ้าง ไปเบสมีไหมครับ
แล้วก็ไม่มีครับแล้วมีแกเรตแบร์รี่นะครับผมแล้วก็สกอตซิงแคร์ก็ถือว่าเป็น3ตัวที่น่าจับตาก็ที่น่าจะโดนปล่อยออกสุดแล้วล่ะนะ
อ่า อ่า ไอ้ตัวอื่นไม่เท่าไหร่ครับสกอตซิงแคร์นะครับเขาลงสนามบางอย่างแล้วครับ
ย้ายมาทำไม <laughs> นะก็ส่วนทางด้านของแกเรตเบลลี่นะผมก็มีข่าวว่าสเปอร์นั้นให้ความสนใจอยู่ด้วยนะยังไง3คนนี้ก็น่าโดนปล่อยแน่นอน
อืม ซื้อมาน้องแล้วก็ขายครับสกอตซิงแคร์
<laughs> นะก็ต้องรอดูนะผมว่าจะมีปล่อย3คนนี้แล้วหรือว่าจะมีใครมากกว่านี้อีกเปล่านะก็
ครับ
ลุ้นกันนะครับก็จะเริ่มทำงานในวันที่1กรกฎาคมนี้นะสำหรับ
อ่า
กุนซือทุกสโมสรแหละนะครับ
ครับผม
มาปิดท้ายที่ข่าวเชลซีบ้างนะครับผมวันนี้ก็ข่าวหลุดออกมานะครับผมก็เริ่มที่ข่าวไม่ดีก่อนนะครับก็คือเรื่องของแอชลีย์โคนั่นเองนะผมหลังจากที่มีสื่อจับได้นะครับว่าทางด้านของแอชลีย์โคนั้นไปสูบบุหรี่นะ
ครับ ครับ อ่า ระหว่างพักผ่อนที่สหรัฐอเมริกา
ใช่ นะครับผมก็ทำให้สื่อนั้นบอกว่าอาจจะโดนทางของมูรินโญ่นั้นลงโทษก็ได้
เพราะว่า
นะครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช่ครับทางด้านของโคเอนเทานั่นเองนะผมในเรอัลมาดริดนะครับผมก็เคยสูบบุหรี่ในงานเลี้ยงฉลองเหมือนกันนะครับก็ถูกด้านของมูรินโญ่นั้น
มีตัวอย่างแล้ว อืม
drop แล้วก็สั่งสอนไปอยู่สักพักหนึ่ง
ตัดออกจากชุดใหญ่ไปเลย
นะ ใช่นะก่อนที่จะปรับก่อนที่จะกลับมาติดที่หลังนะครับผมนะแต่ยังไงก็ต้อง
งานนี้โคก็คงหวั่นๆแล้ว
หวานๆนะถึงเป็นลูกรักก็จริงนะ
ครับผม
แต่ก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นอย่างไร
เส้นสายไม่เกี่ยวครับงานนี้
<laughs> นะแล้วก็อีกข่าวหนึ่งครับมูรินโญ่เหมือนกันครับพูดถึงมูรินโญ่แล้วนะครับผมก็ออกมายอมรับนะครับว่าเจ้าตัวนั้นปลื้มทางด้านของเรวันดอฟสกี้ครับศูนย์หน้าของทางด้าน
ครับผม ครับ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์
โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมนะเพราะว่าตอนนี้ดอร์ทมุนด์นั้นก็ออกมาบอกแล้วครับว่าไม่ขายให้กับบาเยิร์น
แต่แม้เจ้าตัวจะสนใจไปอยู่กับบาเยิร์นแต่ทีมบอกไม่ขาย
นะ ไม่ขายนะครับผมแต่อย่างไรก็ต้องดูนะก็
บาเยิร์น ครับ
มูรินโญ่นั้นออกมาบอกว่าปลื้มมากนะตั้งแต่นัดที่เจอกับบาเยิร์นแล้วนะที่เห็นว่าบาเยิร์นเจอกับดอร์ทมุนด์นะ
ทางนี้มูรินโญ่เตรียมเงินเท่าไหร่ครับ
เขาบอกว่าจำนวนเงินอยู่ประมาณ25 ล้านปอนด์นะไปสู่ขอเลยแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ครับผม
นะอย่างนี้ก็ต้องรอดูนะเพราะว่ายังมีแมนยูอีก
ก็เราดูเพราะว่า ข่าวเขาบอกว่า มูรินโญ่จะเดินทางไปด้วยตัวเองเลย
ใช่นะโอ้โหจะซื้อมาแล้วกองหน้าผมคนอื่นไปไว้ไหน
เก็บดองไว้
<laughs> ความจริงข่าวตอนนี้เชลซีผมไม่อยากให้มีข่าวซื้อ
ครับ
ผมอยากให้มีข่าวขายมากกว่าว่านักเตะเยอะแล้ว
ไม่ เป็นเพราะสื่อช่วยซื้อมากกว่า
นะ
ไปที่โปรแกรมดีกว่า
ปิดท้ายที่โปรแกรมวันนี้นะครับผมก็มี Confederation นะครับ2คู่ด้วยกันครับที่น่าสนใจครับเม็กซิโกนะครับผมพบกับด้านของอิตาลีนะครับเวลา
ครับ
2:00 ครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งครับสเปนพบอุรุกวัยโอ้โหนี้น่าดูมากครับเวลา 5:00 ครับนะตื่นขึ้นมาดูได้เลยเวลา 5:00 หรือว่าถ้าใครรอดูแต่
ครับผม
2:00 ก็จบปุ๊บก็ต่อเลย 5:00 นะเว้นอีกสักพักหนึ่งนะแล้วต่อด้วย
ครับผม อันนี้เป็นโปรแกรมของฟุตบอลคืนนี้
คู่ของสเปน ใช่นะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมกันได้นะครับผมวันนี้คงหมดเวลาของพวกเรา2คนแล้วอย่าลืมครับติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์
ครับผม
Rakball .net แล้วก็แชร์ข่าวเช่นเดิมนะครับในแฟนเพจของเราก็รับเสื้อยืดเท่ๆไปใส่ฟรีๆเลยครับวันนี้คงหมดเวลาพวกเรา2คนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้กับรายการรักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
ครับ รักบอลไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.